บอลกินของทอดกับน้ำหวานทุกวันแบบนี้ไม่ดีต่อตับนะลูก
โหแม่กินแค่นี้เอง ไม่เป็นไรหรอก ผมยังเด็กแข็งแรงอยู่แล้ว
หลายครั้งเรามองข้ามตับทั้งที่ตับเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำงานหนักตลอดเวลา
เด็กๆรู้ไหมคะว่าตับทำหน้าที่อะไรบ้าง
ผมรู้ครับตับช่วยกรองสารพิษครับ
ถูกต้อง ตับช่วยกำจัดสารพิษ เก็บพลังงาน และสร้างน้ำดีเพื่อย่อยอาหาร ถ้าเราดูแลไม่ดี ตับอาจเป็นโรคได้ เช่น ไขมันพอกตับ ตับอักเสบ และตับแข็ง
โหอันตรายกว่าที่คิดแฮะ
ใช่เลยจ้ะบอล หากเราดูแลตับไม่ดีอาจเกิดโรคพวกนี้ได้นะจ๊ะ เละ อาหารที่เสี่ยงเป็นโรคตับอาหารที่ควรเลี่ยง ของมัน ของทอดไก่ทอด เฟรนช์ฟรายทำให้ไขมันสะสมในตับ ของหวาน น้ำตาลสูงน้ำอัดลม ชานมอ ขนมเค้ก เสี่ยงไขมันพอกตับ อาหารแปรรูปไส้กรอก เบคอน หมูยอ โซเดียมและสารกันบูดสูง แอลกอฮอล์ทำให้ตับอักเสบ ตับแข็ง และมะเร็งตับ สมุนไพรและยาที่ไม่ปลอดภัยยาลดน้ำหนักหรือสมุนไพรไม่ได้มาตรฐาน ทำให้เป็นพิษต่อตับเมื่อทานเป็นเวลานาน อาหารดิบและไม่สะอาดหอยแครงดิบ ปลาดิบ ก่อโรคตับอักเสบและอี เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โรคตับเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจนะ เพราะอาหารที่เราทานสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้โดยตรง ดังนั้นควรเลือกทานอาหารอย่างมีสติ และไม่ทานมากเกินไป เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตของเรา อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะรับประทานแต่น้อยๆนะจ๊ะ
หวัดดีบอลเย็นนี้นายกินข้าวกับอะไรหรอ
เราว่าจะกินทอดเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดนะไม่หรอก
นายไม่กลัวเป็นโรคตับหรอนายกินของทอดทุกวันแบบนี้
ไม่หรอกฉันยังแข็งแรงดีคงไม่เป็นไรหรอก ไก่ทอดนี้มันอร่อยสุดๆไปเลย ใครจะอดใจไหวฮีนใจสุดๆ
บอลตื่นได้แล้วจะลุกเดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ
ผมลุกไม่ไหวครับแม่ ปวดท้องมากเลยครับรู้สึกแน่นหน่วงๆหรือปวดตื้อๆบริเวณชายโครงขวา
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินของทอดเยอะเดี๋ยวแม่พาไปโรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจดูสักหน่อย
ผลตรวจบอกว่ามีภาวะไขมันพอกตับระยะเริ่มต้น ยังไม่รุนแรง แต่ถ้าไม่ปรับพฤติกรรม อาจกลายเป็นตับอักเสบและตับแข็งได้ใช่ครับ โรคตับอาจไม่มีอาการชัดเจนในช่วงแรก แต่ถ้าปล่อยไว้อาจถึงชีวิตได้ สิ่งที่ควรทำคือหลีกเลี่ยงอาหารมัน และน้ำตาลสูงไม่ดื่มแอลกอฮอล์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตรวจสุขภาพประจำปี
หลังจากนี้ฉันจะกินของทอดให้น้อยลงและกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น